เสียงอ่าน status จากเพจดังตินวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ เนื้อหา มโนธรรมเป็นธรรมชาติติดตัวมาแต่เกิด เป็นรากฐานของความเป็นมนุษย์ ใจทุกคนจะยึดความรู้สึกผิดถูกบางอย่างไว้ เป็นเหตุให้ต้องฝืนใจเมื่อต้องทำผิด ส่วนจะอยากห้ามใจแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับรู้หรือไม่รู้ว่า ห้ามใจแล้วจะได้อะไร ห้ามใจ ไม่ตามเพื่อนไปตกปลา แล้วได้อะไร ไม่ฉวยโอกาสโกงแล้วได้อะไร ไม่ถลำไปรักคนที่ไม่ควรรักแล้วได้อะไร ไม่โกหกเอาตัวรอดแล้วได้อะไร ไม่กินเหล้าเคล้ายาบ้าแล้วได้อะไร สัมมาทิฏฐิแบบพุทธต้องเข้าใจเหตุผลของการรักษาศีลว่าเป็นไปเพื่อความไม่เดือดเนื้อร้อนใจ ทั้งวันนี้ชาตินี้และวันหน้าชาติหน้า ตลอดจนเข้าใจแจ่มแจ้งด้วยว่าศีลเป็นเหตุให้เกิดสมาธิง่าย เห็นความจริงได้ เดินทางสู่ความพ้นทุกข์ จากการยึดเหยื่อล่อให้เป็นทุกข์ได้ ในขณะที่การตามใจตัวเองได้กระหยิ่มยิ้มย่องเดี๋ยวเดียว แต่ต้องตามแก้ตามล้างตามเช็ด กันยืดเยื้อเท่าใดไม่อาจพยากรณ์ ห้ามใจได้จะได้ใจที่สบาย ห้ามใจล้มเหลวจะล้มเหลว ทางความสุข คนที่ศีลขาดเป็นประจำจะมีความฟุ้งซ่านห่อหุ้มจิตหนาแน่น ความเห็นไม่สามารถตั้งให้ตรงจะมีอาการบิดเบี้ยว โอกาสเกลี่ยให้ผ่องใส เพียงพอที่จิตจะตรงแนวทำสมาธิ จับโฟกัสอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนิ่งๆดีๆ เป็นเรื่องยากหรือเป็นไปไม่ได้เลย แต่ศีลก็เป็นของกลับมาต่อได้สมบูรณ์ได้ ดังเช่น ท่านองคุลีมาน แม้มือเปื้อนเลือดฆ่าคนเกือบครบพัน ด้วยความหลงผิดอยากได้วิชาดี ภายหลังพบพระพุทธเจ้ากลับใจบวชเจริญสติอย่างถูกต้อง ท่านก็สามารถเห็นความไม่เที่ยง รู้ว่ากายใจไม่ใช่ตัวตน บรรลุธรรมขั้นสูงสุดเป็นพระอรหันต์ขีณาสพองค์หนึ่งในโลกได้ ถามตัวเองดีๆว่ายังมีความทุกข์กับการต้องห้ามใจกี่เรื่อง ที่ผ่านมามีความสุขกับการห้ามใจสำเร็จกี่ครั้ง ถ้ายังต้องกัดฟันหน่อยๆหรือยังจุกอกอยู่มากๆ ก็คือรู้ตัวได้ว่ายังไม่รักศีล ยังไม่อยากอยู่กับศีลจริง ยังไม่กล้าบอกใครเต็มปากว่าศีลคือเหตุแห่งสุข ยังไม่ใช่ผู้เที่ยงที่จะรู้แจ้งซึ่งอานิสงส์แห่งศีล แต่ถ้าเต็มใจสบายอกไม่ฝืดฝืนเลย คุณจะรู้สึกถึงออร่าแห่งการเป็นผู้ถือศีล รู้สึกผ่องแผ้วน้อย ผ่องแผ้วมาก ผ่องแผ้วบริบูรณ์ มั่นใจอยู่ในปัจจุบันได้โดยไม่ต้องถามใครว่า ความสุขจากการถือศีลนั้นแสนดีขนาดไหน ห้ามใจแล้วล้มเหลว ใจคุณจะอ่อนแอปวกเปียก ห้ามใจแล้วกลับไปกลับมา ใจคุณจะขัดแย้งอลวน ห้ามใจสำเร็จแล้วปลื้ม ใจคุณจะเข้มแข็งมากมาย โปรดติดตามเพจดังตินในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณครับ